เสริมหน้าผากแล้วเห็นขอบเกิดจากอะไรแล้วแก้ได้ไหมเนี่ยในความเห็นผมนะครับผมคิดว่ามันเกิดจากการที่เราใส่ซิลิโคนเนี่ย ใหญ่เกินไปใหญ่ในที่นี้หมายความว่ากว้างเกินไปกว่าฐานของหน้าผากที่เราวัดได้อันที่หนึ่งอันที่สองก็คือ มันสูงเกินไปหรือมันนูนมากเกินไปนะครับอันที่สามก็คือ เวลาเราใส่เข้าไปแล้วเนี่ยเป็นพวกซิลิโคนเนี่ยมันจะมีร่างกายมันจะสร้างแคปซูลนะหุ้มพอเวลาผ่านไปนานๆเนี่ยในบางคนเนี่ยไอ้ตัวแคปซูลเนี่ยมันจะมีความหนามากขึ้น พอมันหนามากเกินไปเนี่ยจะทำให้เห็นขอบเห็นสันได้ ครับ การแก้ไขนะครับ เราก็ต้องไม่ใส่ให้มันใหญ่เกินไปหรือนูนเกินไปนะครับอันนี้เป็นการป้องกันที่ ป้องกันได้นะครับแต่สมมุติว่าถ้าเกิดใส่ไปแล้วผ่านไปหลายๆปีแล้วแล้วมันเกิดเป็นขอบเป็นสันขึ้นมาซึ่งเกิดจากตัวพังผืดที่มันรัดมากเกินไปเนี่ยก็แก้ไขได้ครับก็ มาเอาอันเดิมออกนะครับแล้วก็อาจจะมีการเลาะพังผืดออกบ้างบางส่วนแล้วก็ ถ้าอยากจะใส่ไปใหม่ก็ทำได้แต่ว่าก็ต้องอาจจะต้องลดขนาดลงให้มันเล็กลงกว่าเดิม อีกนิดหน่อยครับ Channel หมออุ้มยศศัลยแพทย์ตกแต่ง